สวัสดีครับ วันนี้กักตัววันที่ 6 แล้วครับ นอนอย่างเดียวเลย โอ้โห ชมบรรยากาศหน่อย เรามาลุ้นกัน วันนี้มื้อเที่ยงมีอะไรให้กินครับ แม่บ้านเขาจะเอากับข้าวมาส่งที่หน้าห้อง เราต้องออกไปเอาเองนะครับ มาลุ้นกันดูสิ ว้าว ยังไม่มีห้องไหนออกมาเอาเลยครับ นี่ถุงขยะ สีแดงนี่ผมไม่ได้ใช้เลย ขยะติดเชื้อ ใช้แต่สีดำ ขยะทั่วไป ลุ้นกันดูสิ อะไรเอ่ย ว้าว วันนี้ผลไม้ มีผสมมาให้ด้วย <laughs> โอ้โห โอ้โห ราดหน้าครับ วันนี้ราดหน้า โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มีเครื่องปรุงให้ด้วย ปกติจะเป็นข้าว วันนี้เป็นราดหน้า อ๋อ เปลี่ยนแนว ดีดีครับ ใจเหลือเกิน กาแฟกินจะหมดแล้ว ผลไม้ผมยังกินไม่หมดเลยนี่ เยอะเลย นมสั่งเองครับ อันนี้เป๊ปซี่สั่งเอง ลืมสั่งเป๊ปซี่เลย เดี๋ยววันนี้ต้องสั่งเป๊ปซี่แหละ ทันหรือเปล่าเนาะ ถ้าเกินเที่ยงเราจะไม่ทันนะ ถ้าสั่งตั้งแต่ 8 โมงถึงเที่ยง ถ้าเกินเที่ยงเขาจะตัดไปเป็นอีกวันนึงเลย สั่งหลังเที่ยงก็จะได้มะรืนเลย ถ้าสั่งก่อนเที่ยงวันนี้จะได้พรุ่งนี้ ตอนเที่ยง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ รับประทานก่อนครับผม ขอบคุณครับ เจ้าหน้าที่น่ารักมาก